ไม่น่าเชื่อ พระเอกคนนี้โสดนานกว่า 10 ปี ล่าสุดเปิดตัวแฟนสาวแล้วคลั่งรักสุดๆ เปิดตัวใช้สถานะแฟนกันมาเกือบ 4 เดือน สำหรับความรักครั้งใหม่ของพระเอกดัง บอย ปกรณ์ และนักร้องสาวสวย เฟย์ พรปวีย์ ที่พักหลังนี้ขยันสาดความหวาน สาดโมเมนต์มุ้งมิ้งกันไม่หยุดจนเพื่อนๆดาราต้องบ่นเบะปากใส่กันทั้งวงการ ล่าสุดพระเอกหน้าหนวด บอย ปกรณ์ ก็ขอย้อนเล่าเหตุโสดมานานกว่า 10 ปี ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ พร้อมเผยความในใจถึงแฟนสาวคนปัจจุบันว่า หนุ่มบอยเล่าว่า เริ่มจีบสาวเฟย์โดยการทัก DM ไปบอกว่าชอบฝ่ายหญิง และอยากรู้จักมากกว่านี้ ซึ่งก็รู้จักฝ่ายหญิงพอสมควร แต่ไม่ได้สนิทพอที่จะมีช่องทางติดต่อส่วนตัว จึงทักไปหาทาง IG จากนั้นก็เริ่มคุยกันศึกษากันอยู่พักใหญ่เกือบปี ก่อนจะเอ่ยปากขอเป็นแฟนกันอย่างอบอุ่นเรียบง่าย กลางร้านเบอร์เกอร์ว่าเฟย์เป็นแฟนกันไหม ซึ่งโมเมนต์นั้นไม่มีเกริ่นอะไรเลย พูดออกมาจากความรู้สึก ซึ่งคู่นี้อายุห่างกันกว่า 9 ปี แต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรืออุปสรรครักครั้งนี้ เพราะต่างฝ่ายต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว และความรักนี้หนุ่มบอยเอ่ยปากแมนแมนว่าจริงจังจริงใจอยากคบกันยาวๆ ดีใจที่ได้รู้จักกับเฟย์ ขอบคุณที่ตอนแรกเปิดโอกาสให้ผมได้เข้าไปทำความรู้จัก ก็หวังว่าเราจะรู้จักกันแบบนี้ค่อยๆปรับจูนกันไป เดินไปด้วยกันไกลๆไปเรื่อยๆ